ศึกษาแนวทางปฏิบัติบำเพ็ญ หนึ่ง หนึ่ง ปฐมกาลก่อนที่มนุษย์จะรู้จักลักษณะอักษรใดๆ พระอริยเจ้าฝูซีขีดเส้น หนึ่งเบิกฟ้า เพื่อแสดงให้รู้ว่าสรรพสิ่งเริ่มจากหนึ่ง หนึ่งจึงหมายถึงรากฐานต้นกำเนิดของฟ้าดิน ผู้คน และสรรพสิ่ง ในคัมภีร์อี้จิงโบราณจารึกว่า หนึ่งคือเฉียน คือฟ้า หนึ่งคือสัญลักษณ์ของฟ้า ท่านจอมปราชญ์ขงจื่อก็ได้แสดงความหมายเช่นเดียวกันนี้ไว้ด้วยคำว่า อีก้วน แปลว่าหนึ่งปฏิเวท คือสายสัมพันธ์ที่เริ่มจากหนึ่ง แล้วเนื่องกันเรื่อยไป หนึ่งคือจุดเริ่มต้น เมื่อรู้จุดเริ่มต้น จะรู้แจ้งแทงตลอด ศาสนาปราชญ์แสดงการเข้าถึงความเป็นหนึ่งว่า แปลว่า ประคองจิต เป็นกลางกลับสู่ความเป็นหนึ่ง ศาสนาพุทธแสดงการเข้าถึงความเป็นหนึ่งว่า แปลว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ย้อนต้นกลับไปสู่หนึ่ง ศาสนาเต๋าแสดงการเข้าถึงความเป็นหนึ่ง ว่าแปลว่า ประคองธาตุกำเนิดรักษาความเป็นหนึ่งไว้ ท่านจอมปราชญ์เหล่าจื้อกล่าวไว้ว่า ฟ้าได้เป็นความเป็นหนึ่ง ฟ้าจะใส แผ่นดินได้ความเป็นหนึ่ง แผ่นดินจะสงบ วิญญาณธาตุหรือจิตญาณได้ความเป็นหนึ่ง จิตญาณจะศักดิ์สิทธิ์ คนได้ความเป็นหนึ่ง คนจะเป็นอริยะ หุบเขาได้ความเป็นหนึ่ง หุบเขาจะอุดมสมบูรณ์ สรรพชีวิตได้ความเป็นหนึ่ง สรรพชีวิตจึงได้ก่อเกิด คณิตศาสตร์ก็เช่นกัน เกิดหลักหนึ่งแล้วหลักหมื่นแสนจึงตามมา ไม่เริ่มจากหนึ่งไม่อาจนับจำนวนดังคำว่า เริ่มต้นด้วยหนึ่ง จึงต่อไปได้เป็นหมื่นแสน และหมื่นแสนย้อนต้นกลับคืนความเป็นหนึ่ง จึงกล่าวได้ว่า สรรพสิ่งสรรพชีวิตมิพ้นจะต้องเริ่มต้นจากหนึ่ง หนึ่งคือธรรมะ ฟ้าสูญเสียความเป็นหนึ่ง ตำแหน่งองศาของดวงดาวทั้งหลายในมหาจักรวาลจะปรวนแปรโอลวน แผ่นดินสูญเสียความเป็นหนึ่ง ภูเขาจะถล่มทลาย มหาสมุทรจะแตกแยกเสียหาย คนสูญเสียความเป็นหนึ่ง คนจะเคว้งคว้างเวียนว่ายเกิดตายไม่สิ้นสุด หนึ่งอุบัติการเริ่มจากบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกโปร่งใสเบิกฟ้า กว้าง แผ่นดินของโลกคงรูปอยู่ตัว มนุษย์เริ่มเกิดขึ้นในกำหนดการขาน จนกระทั่งฟ้าดินกลับคืนไปสู่สภาพคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้เป็นวัฏจักรของการก่อเกิดเจริญไกล จนกระทั่งเสื่อมสลายลงดังเดิม กำหนดการนี้รวมเวลา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย ปี เรียกว่า หนึ่งอุบัติการ หนึ่งอุบัติการแบ่งเป็น สิบสอง บรรจบการ หนึ่งบรรจบการมีเวลา หนึ่งหมื่นแปดร้อย ปี วัฏจักรนี้เรียกว่าหนึ่งอุบัติการ หนึ่งขีดเบิกฟ้า พระอริยเจ้าฝูซีขีดเส้นเบิกฟ้า เริ่มวาระที่เส้นทางธรรมจากฟ้าลงมาปลกโปรด ดุจดั่งต้นไม้ใบหญ้าเข้าหน้าฝน ช่วงนั้นจึงได้ชื่อว่าธรรมการยุคเขียว หรือเรียกว่ากับเขียวสว่าง ตั้งแต่เริ่มต้นบรรจบการชวดเบิกฟ้า บรรจบการฉลูแผ่นดินคงรูปอยู่ตัว บรรจบการขานกำเนิดมนุษย์ จนกระทั่งถึงบรรจบการเถาะ พระอริยเจ้าทรงอุบัติมา ในระหว่างบรรจบการเถาะจนถึงบรรจบการมะเมีย จึงเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ทรงปรกโปรดชาวโลก มนุษย์ทุกคนต่างมีธรรมภาวะอยู่ในตัว มีใบหน้าเป็นพุทธะ มีจิตใจเป็นพุทธะ ฟ้าทรงกำหนดความเป็นไป จึงไม่มีคำว่าธรรมะให้ต้องกล่าวขาน ก่อนสมัยพระอริยเจ้าฝูซี พงศาธรรมสืบสายด้วยการถ่ายทอดและสืบต่อ โดยตรงแก่กันอย่างเปิดเผย ดังนั้นก่อนหน้า แปดร้อย ปี ในช่วงเวลาของพระอริยเจ้าฝูซี จิตใจของมนุษย์ทุกคนจึงดีงาม เป็นโลกที่ร่มเย็นโดยธรรม แต่ภายหลังระหว่าง แปดร้อย ปี ในช่วงเวลาของพระอริยเจ้าฝูซี ด้วยเหตุที่สภาวะของพลังหยางในมหาจักรวาลเจิดจ้าถึงที่สุด จนสภาวะของพลังอินได้ก่อตัวขึ้น มนุษย์ที่จิตบริสุทธิ์เป็นธาตุแท้แต่เดิมที เริ่มใฝ่ใจความรอบรู้ใหม่ๆ นอกตัว เริ่มไม่รักษาคุณธรรมแปด จิตใจเริ่มเปลี่ยนไปเป็นชั่วร้าย เริ่มจากคนฆ่าสัตว์จนถึงคนฆ่าคน สร้างบาปเวรไว้ ส่งผลให้พลังธรรมกับพลังธรรม ปกคลุมโลกพร้อมกัน อันเป็นเหตุที่มาของมหันตภัยในยุคสามดังนี้ พระอริยเจ้าฝูซีสนองพระองค์การฟ้าตามกำหนดการ มีประจักษ์หลักฐานคือภาพม้ามังกรในแม่น้ำหวงโหทูลเทพเจ้า พระอริยเจ้าฝูซีมีอัจฉริยวิสัย โดยกำเนิดทรงพิจารณาปรากฏการณ์ความเป็นไปของฟ้าดิน สรรพสิ่งสรรพชีวิต ทั้งก่อนหลัง ใกล้ไกล ประมวลไว้เป็นหลักสัจธรรม จนกระทั่งกำหนดรู้ปรากฏการณ์ความเป็นไปเหล่านั้น ล่วงหน้า จากนั้นจึงได้สร้างป้วยก่วยศาสตร์คำนวณการอันเที่ยงแท้แม่นยำขึ้นด้วยอัจฉริยภาพ และอภิญญาญาณอันล้ำลึกของพระองค์ พงศาธรรมจึงเริ่มต้นจากบัดนั้น และสืบสายหนึ่งเดียวกันเรื่อยมาจนถึงบัดนี้ มีสโลกโบราณบนแผ่นศิลาจารึกที่ธรรมสถานหรือวัดเจ็ดอริยะ ในมณฑลซานซีประเทศจีนเป็นหลักฐาน ยังหลงเหลืออยู่ส่วนหนึ่งว่า พระแม่องค์ธรรมกำหนดยุคสามให้ฉุดนำพุทธบุตรคนเดิม พระเจ้าฝูซีเป็นจุดเริ่ม วิถีธรรมจำเดิมปลกโปรดลง แรกเริ่มนั้นมอบให้เจียงไท่กง อัฏฐาตรงวิถีอริยะ จวบการแจ้งแสงโสมสุริยา เทียนเจินมาเก็บงานสมบูรณ์ผล